คู่แรกแห่งวงการเนาะค่ะก็สิเป็นยูกิเพ็ญผกาและนกพงศกรแห่งเสียงวิหกเนาะค่ะพี่น้อง ฉายาหมอลำดาราค่ะ จากคู่จิ้นขยับตัวไปไหนก็เป็นข่าว ถือว่าเป็นคู่พระนางที่อายุน้อยแห่งวงการหมอลำก็ว่าได้นะคะพี่น้องจ้าด้วยฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดาความทะเลนน่ารักของพระเอกนกพงศกร และความอ่อนหวานหยดย้อยของน้องยูกิเพ็ญผกาแสดงเข้าถึงบทบาทไปซะจนแฟนคลับฟินและอินจัดถึงขั้นอยากให้เป็นคู่กันในชีวิตจริง ถึงแม้ว่าเสียงวิหกจะเจออุปสรรคต่างๆนานาและดราม่ากี่ครั้งก็ตาม เสียงวิหกก็ผ่านมาได้ทุกครั้งเพราะแรงใจแรงเชียร์จากแม่ๆแฟนคลับทั่วโลกที่ส่งมาให้ ถึงแม้ตอนนี้เสียงวิหกจะมีสมาชิกติดโควิดหลายคนจนทำให้ต้องหยุดทำการไลฟ์ไประยะหนึ่ง เพื่อให้สมาชิกรักษาตัวให้หายและคาดว่าจะได้รับเปิดทำการแสดงสดอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้นะคะ จ้าทั้งยูกิและนกนกพงศกรเนาะค่ะก็บ่ได้หายหน้าหายตาไปจากโซเชียลเลยค่ะพี่น้อง ทั้งคู่ยังมีข่าวคราวและคลิปหวานๆให้แฟนคลับได้ชมให้หายคิดถึงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นการตอกย้ำความจิ้นหนักเข้าไปอีกค่ะ สำหรับอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นคู่จิ้นอินดี้ที่ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วล่ะค่ะนาทีนี้เขาคือนุกปายจ้า คู่จิ้นหน้าหวาน ทั้งคู่มักจะมีกิจกรรมทำร่วมกันอยู่เสมอและหยอดคำหวานผ่านโซเชียลถึงกันและกันเป็นประจำ แต่ด้วยลุคที่ดูเท่ๆของน้องปายและมุมสุดอบอุ่นของน้องนุกทำให้ความจิ้นของทั้งคู่ดูละมุนละไมไม่แพ้กับคู่อื่นๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่นั่งดีดกีตาร์คู่กันร้องเพลงคู่กันกอดคอกันหรือแม้แต่นั่งเท่ๆข้างๆกันนะคะ รวมทั้งไปเต้น ติ๊กต็อก ด้วยกัน แค่นี้ก็ทำให้แฟนคลับฟินจิกหมอนขาดกันไปหลายใบเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งคู่จิ้นสุดฟินจากเสียงวิหกนกพงศกรค่ะ ที่มาในแบบหนุ่มสาวหน้าหวานของน้องแพรวธิดาและแบมธนวัฒน์นะคะ ทั้งคู่ถูกวางลงในบทบาทการแสดงที่ลงตัว ไม่ว่าจะแสดงบทไหนก็แล้วแต่ทั้งคู่ก็ทำมันออกมาได้ดี และจะอยู่ข้างกันในทุกเวลา สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แฟนคลับอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทุกการแสดงไลฟ์สด ถึงแม้จะโชว์หวานไม่สู้คู่ของหัวหน้านกพงศกรแต่แพรวธิดาและแบมธนวัฒน์ก็มีฉากอินและฟินให้ เอฟ ซี ดูอยู่ไม่ขาดสายเหมือนกันค่ะ ส่วนอีกคู่จะเป็นหัวหน้าบอยแห่งวงหมอลำใจเกินร้อยและแอนอรดี คู่จิ้นอีกคู่ที่แฟนคลับต่างเชียร์อยากให้เป็นคู่จริง เพราะโสดและโสดมาเจอกันในวันที่เหมาะสมอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ทั้งคู่ก็มีการไลฟ์คุยกันและกล่าวถึงกันผ่านโซเชียลอยู่เหมือนบอกเป็นนัยยะบางอย่าง ส่วนแฟนคลับต่างๆของทั้งคู่ก็มีการแสดงความยินดีและดีใจถ้าทั้งคู่จะเป็นคู่จริง ค่ะสำหรับหัวหน้าบอยเนาะค่ะ เพิ่นได้อันรับการผ่าตัดมือมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาตอนนี้เพิ่นได้กลับไปรักษาตัวอยู่บ้านแล้วจ้าแม่แจ๋วก็ขอให้เพิ่นหายเร็วๆเนาะค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง กลับมาได้เล่นได้อันทำการแสดงให้แฟนคลับได้เบิ่งได้ชมเร็วๆเด้อค่ะ